กูไปตั้งแต่วันแรกเลย
เอาไปเลยนี่นี่นี่กูทำงี้ด้วยนี่ ไป
เฮ้
ไปกูเกลียดหน้ามึงกูไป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 กูเกลียดหน้ามึง
นี่ กู ทำงี้เลยนี่กูก็ไม่อยู่ อยู่นี่ไป
ไป
ไม่อยู่ ใครอยู่คนอย่างมึงอีลกหมา มึงเคยส่องกระจกไหมไม่ต้องกระจกหรอกอ่างล้างตีนก็ได้ดูหน้ามึงอะ
โอ้โหอะไรตีน
เหมือนมนุษย์มนาเปล่า
โอ้โหมันเป็นไม่น่าใหม่ก็ถาม
นี่อีลูติตัน อีฟันเล็บตีน นี่อีไฮยีน่า ใครกระซิบใครกระซิบ ใครเมื่อกี้มีใครกระซิบเปล่า
มีอะไรหรือเปล่า
โอ๊ยเหมือนมีคนกระซิบเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่อีลกแพ้
โอ้โหลกแพ้
อะไรอะไรพูดดังๆพูดดังๆ พูดดังๆเลย กระซิบอะไรพูดดังๆอีนี่หูไม่ดี พูดดังๆมาเกมรับมืออยู่
ไปไปมึงอยากได้อะไรกูอีกไหม
เอาไง
ไม่เอาไงกูก็เพื่อนมึง
ไม่ ว่ามาเลย
ไอ้เหี้ยวหม่ำ เหี้ยวบำโอ้โหยากจังหัวหน้า นี่เขาล้ำไง เขาล้ำ
เนี่ย ทีเนี้ยรู้ยังใครกระซิบ
นี่กูถามเขาสักคำอ่ะ มีเครื่องช่วยฟังไหม นี่
นี่นอนน้อยนี่นอนน้อย
ดิกูห้าห้าสองรอบแล้วเนี่ย อะไรนะเรื่องเนี้ย
ว่าไงว่าไง ว่ามา
เอาอะไรหาอะไร
อะไรหายกัน มึงหาอะไร
กูไม่รู้
จะหายตรงต้นตีนอะไรยังไม่รู้
ไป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  นี่เกลียดหน้าจังเลย หน้ายังก็ นี่รูปร่างยังก็จิ้งเหลนดง
วันแรกก็ด่าเจ๊กเลี้ยว วันที่สองด่าจดเลี้ยว เมื่อคืนด่าไอ้เห็นหม่ำ วันนี้ด่าว่าอะไรนะด่าว่าอะไรนะอะไรนะ มึงจำไว้นะมึงจำไว้อะไรวะนะ อ๋อรับรางวัล กูด้วย
ไปรับไปก่อนนะ
น่ารำคาญเลย
เดี๋ยวรอกูแป๊บนึงอีหาเท่าถี
ไอ้ขาดไม่สะอาด
ทำไมอ่ะ ถึงขาดจะไม่สะอาดแต่อีแก้วก็มีสไลด์ขัดให้ได้แล้วกันเนี่ย
แหม มึงเนี่ยขาดไม่สะอาดแล้วนะ ยังเข่งไหม เนี่ย เข่งไหม
มีอะไรว่ามาเลย
อะไร
ว่ามาเลย
ว่าอะไรเหมือนกัน
นี่จะได้ไม่ต้องเอียงหูฟัง เอาไง
ไม่มี
ไปแล้วนะ
ไม่มีไว้พรุ่งนี้เก็บไว้พรุ่งนี้
ผมไม่ได้กระซิบ
เก็บไว้พรุ่งนี้บ้าง ไปแล้วไปแล้ว
ไปล้างซะไป กางเกง